ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่อง SATANG MEDIA ช่อง SATANG MEDIA ช่องข่าวของคุณ สตางค์ตามข่าววันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มีคุณผู้ชมหลายคนถามว่าการลงทะเบียนค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปาของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ยจะหมดเขตวันไหนนะฮะ คลิปนี้สตางค์ตอบชัด เริ่มจากการลงทะเบียนค่าไฟฟ้าก่อนนะครับ เขาให้มาเป็นสองเฟส เฟสแรกคือลงทะเบียนตั้งแต่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาจนถึง แปด เมษายนนะครับ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ถ้าคุณอยู่ในเฟสนี้นะครับ คุณจะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าเดือนเมษายนเลย แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ย ลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะครับ ออฟไลน์คือไปที่สำนักงาน ออนไลน์ก็คือบนมือถือบนเว็บไซต์เนี่ย ตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนเป็นต้นไป คุณจะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าในเดือนถัดไปนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือการลงทะเบียนค่าไฟฟ้านะ ก็ไม่ได้มีการประกาศวันหมดเขตนะ เพียงแต่ว่าถ้าลงช้าหลังจากวันที่ เก้า เมษายนเป็นต้นไป ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เดือนเมษา แต่จะได้รับสิทธิ์ในเดือนต่อไปนั่นเองนะครับ ส่วนน้ำประปาล่ะ เขาจะให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ภายในวันที่ ยี่สิบห้า ของแต่ละเดือน ภายในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะครับ ถึงจะได้รับสิทธิ์หักบิลประปาในเดือนถัดไป สมมุติว่าคุณเนี่ยลงทะเบียนนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนมีนาคมนี้นะครับ ภายใน ยี่สิบห้า นะฮะ คุณจะได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือเดือนเมษายนเนี่ยเดือนถัดไปนะฮะ แต่ถ้าคุณนะลงทะเบียนภายในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะฮะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณจะได้รับสิทธิ์เดือนถัดไปคือพฤษภาคมนั่นเองนะครับ นี่ก็คือการช่วยเหลือแล้วก็วันลงทะเบียนของค่าน้ำนะฮะ แล้วก็ค่าไฟฟ้าของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเนาะ ก็ไปตามข่าวมาให้แล้ว ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะ เดี๋ยวสตางค์ก็จะไปตามข่าวให้นะครับ อยากดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่อง SATANG MEDIA ด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube บริการนี้ส่งข่าวให้ฟรี ไม่คิดตังค์ครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ